ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิคนร้ายเป็นผู้หญิงนะก่อเหตุ ย่องเข้าไปฉกทรัพย์ของเจ้าบ้านที่เขากำลังนอนหลับอยู่นะ ได้ ถุงผ้าซึ่งภายในเนี่ยมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็ทองคำหนักสองบาทหลบหนี นี่นะครับ อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคนร้ายเนี่ย เป็นผู้หญิงนะทราบชื่อคือ ชื่อนางสาวเปิ้ลหรือว่าชื่อจริงนางสาวธัญพรพงศิลาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้เข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์นะฮะที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โดยขณะนั้นได้มีนางวิไลนะครับนอนหลับอยู่แล้วก็มีการฉกเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องจากนั้นหลบหนีไปมูลค่าเสียหายประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับเหตุเกิดประมาณตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา นี่นะครับ คนก่อเหตุเขาบอกว่ามีนิสัยเนี่ยชอบลักขโมยนะ ก็เป็นชาวบ้านอยู่ที่หมู่บ้านโพนทองเนี่ยมาอยู่กับสามีที่ชุมชนบ่อหนองบ่อนะครับมีนิสัยขี้ขโมยและก็มีประวัติเข้าออกคุกเนี่ยบ่อยนะฮะ ก็ถามว่าเอารู้ได้ไงก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังนะครับ ทางลูกชายของผู้เสียหายนะครับชื่อว่านายสิทธิพร ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังฮะ
โทรศัพท์อยู่นี่จับเอาขามือยาย
อ๋อ ยายนอนตรงนี้
เออจับไปนี่ปุ๊บแล้วก็ย่างไปเอาทองญี่ปุ่น มันเป็นถุงผ้านะ
อืม
ถุงผ้าเขาวางอยู่หันเอาไปเลย
ในถุงผ้ามีอย่างครับ
ไปปุ๊บ ถุงผ้ามีเงินแล้วก็มีทอง ทองสองบาท
อืม
ล่าสุดนะครับ ทางตำรวจเนี่ยไปตามจับได้แล้วนะครับก็คือ จับผู้ต้องหานะนางเปิ้ลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบ้านก็อยู่ใกล้กันนี่แหละคุณผู้ชมฮะ โดยเห็นบอกว่าเนี่ยนะครับหลังจากที่ขโมย ทองไปได้เนี่ยเอาทองเนี่ยไปฝากสามี เพื่อให้สามีนำมามอบคืนให้กับทางญาติของผู้เสียหายเพราะกลัวฮะกลัวความผิดแต่ว่าตำรวจก็ตามไปจับได้นะครับ นี่นะครับ คือขโมยเนี่ยขโมยทั้งมือถือนะของผู้เสียหายเนี่ยคุณป้าไปแล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ยไอ้ถุงผ้าที่คว้ามาเนี่ยที่หยิบมาเนี่ยนะที่ย่องมาแล้วก็มาฉกเนี่ยนะ อ้างบอกว่าไม่รู้ว่าในถุงผ้าเนี่ยมีทองหนักสองบาทนะครับ นี่นะครับไม่ได้ตั้งใจขโมยทองเนี่ยแต่ฉกมาเนี่ยเป็นถุงผ้าแต่เปิดดูข้างในมีมีทองอยู่
แล้ว โทรศัพท์ ไม่โทรศัพท์แกแกก็ถือไว้อยู่ไม่เอาแกมา
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับเสพยาบ้ามาจนเมาด้วยแล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยน้ำมันหมดด้วยไม่มีเงินนะครับ
เอาแล้วรู้ได้ว่าแกมีทอง
ที่แอบเข้าบ้านเข้าไปเนี่ยก็คือจะเข้าไปขโมยทรัพย์สินนั่นแหละ
เราเข้าไปเอาจริงเนาะ
เพื่อหาเงินเนี่ยพอจะเอาเงินมาเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อยาบ้าเสพเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ไม่โทรศัพท์แกแกก็ถือไว้อยู่ไม่เอาเอาแล้วรู้ได้ไงว่าแกมีทอง
หนูไม่รู้ หนูเพิ่งมาเห็นเปิดเห็นอยู่ในถุงผ้าค่ะ
อ่า
จ้ะหนูเพิ่งเปิดเห็นอยู่บ้านไง
แต่เราเข้าไปเอาจริงเนาะ
จ้ะ
อ่าไป ไปเข้าไปตอนไหนอ่ะ
เข้าไปช่วงตีหนึ่งอะจ้ะ
ทีหนึ่ง
จ้ะ
บ้านอยู่ใกล้กันแต่
นั่นจ้ะบ้านอยู่ติด
โอ้ติดแต่ลุงได้ได้ทองไหมเท่าไหร่
จ้ะ
ทองทองหนักเท่าไหร่
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ตอนนี้หนูเพิ่งเห็นในข่าวอะจ้ะ
เอาเหรอ
เสพยาป่ะนะ
จ้ะ
เสพยาป่ะ
ก็มีแน่จ้ะ
เสพไหม อ๋อเสพอยู่
มี เมื่อกี้นี้ได้
มีมีแน่จ้ะ
อืม
เสพป่ะ
เมื่อคืนนี้มีแน่จ้ะ
นี่นะครับ ติดยาบ้าด้วยเนี่ยพูดไปยิ้มไปนะทางตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่นะฮะ